สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง วันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายด้วยพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ทุกคนใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่สิบเก้าก่อนนะคะ ทุกคนเข้าหรือหลุด วันนี้ไม่ค่อยเข้าทุกหุ้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะนิเคอีก็หลุดไปนะคะนิวีก็เข้ารอบบ่ายไม่ใช่คู่ตัวเด่นค่ะทุกคนรอบเช้าใจให้สามและสองนะคะ ทุกคนมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าพี่น้อง สลับกันกับนี้ปกติค่ะทุกคนค่ะ <laughs> หลุดนะคะทุกคน รอบบ่ายใจให้หกและห้ามาแปดสองแปดหกแปดเด่นมาหกนะคะ ทุกคนเข้าคู่หกแปดแปดหกเข้าคู่ตัวไม่ใช่คู่ตัวเด่นเนาะค่ะเนาะเลขเด่นประจำวันวันนี้ก็หลุดนะคะ ทุกคนนี่ปกติก็หลุดนี่วีก็หลุดนะคะห้ากับศูนย์เอาไปลุ้นต่อพี่น้อง ช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเศร้าเมอยก่อนค่อยมาตามไม่นะคะ ทุกคนค่ะเพิ่นเข้าหลายมือแล้วนะคะ พี่น้องเพิ่นอยากพักผ่อน <laughs> วันที่ยี่สิบนะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่หกและห้านะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกคนหกค่ะหกหนึ่ง หกศูนย์ หกหก หกเจ็ด หกเก้า หกสาม ห้าค่ะห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าแปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะทุกท่าน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งสี่ค่ะทุกคน ศูนย์พี่น้องศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เรามาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะหกห้าหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งหกศูนย์ห้าหกห้าหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายหนึ่งหกหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์ห้านะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ทีนี้ใจจะให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่ง หกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน มาดูกันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นหกหกหกหนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันคู่ตัวเด่นด้วยนะคะทุกคนหกหนึ่งหนึ่งหก ห้าค่ะห้าหกห้าหนึ่งติดคู่ตัวเด่นห้าหกห้าหนึ่งนะคะทุกคนค่ะมือนี้คือติดคู่ตัวเด่นหลายแท้พี่น้องมันสิเข่าหรือสิรุดค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะศูนย์ค่ะ ศูนย์หกศูนย์หนึ่งติดคู่ตัวเด่นทั้งศูนย์หกทั้งศูนย์หนึ่งพี่น้องก็เป็นตะลุนอยู่ได้พี่น้องค่ะ มักบ่ค่ะพี่น้องมักก็ตามเด้อพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเขาไม่หลุดทุกมือค่ะพี่น้องคะถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนตามความชอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกท่านคะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่นิเคอิ vip วันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุขสุขคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ